ให้เสียงพากย์โดย Kineki
สงสัยจังว่าวันนี้จะพาฉันไปเดทที่ลามกแบบไหนกันนะโคโยมิ
ก่อนอื่นเลยไปหอดูดาวกันไหมฮิตากิ
เอ๋อีกแล้วเหรอ
ไม่ได้หรือไง
คิดว่าฉันใส่กางเกงในลามกไปเพื่ออะไรกันล่ะโธ่
ฮะ
เห็นแล้วเหรอ
คือฮิตากิ เดี๋ยวสิฉันไม่ได้มีรสนิยมแบบนั้นซะหน่อยนะ
อย่ามาโกหกแฟนแบบนี้เลยนะยังไม่รู้ชะตาของตัวเองเลยด้วยซ้ำงั้นฉันคงไม่ต้องออมมือแล้วล่ะนะโคโยมิ
หมายความว่ายังไง จะทำอะไรฉันนะฮิตากิ
ไม่ต้องห่วงฉันไม่เอานายตายหรอกวางใจได้
ไม่นะฉันไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะ
ต้องลงทัน
เฮีย
<laughs> นายอยากมากขนาดนั้นก็บอกกันตรงๆก็ได้นี่โคโยมิลามก
ไหล่ฉีกเย็บห้าเข็มร้องยังหมา